รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุวินเทจโซนี่นะฮะ โมเดล CFM-A ห้าสิบ ตัวนี้ตัวที่สองนะครับ ตัวแรกขายไปแล้ว ตัวนี้ใส่ถ่านได้นะฮะ ถ่านไฟฉายบ้านเราสี่ก้อนนะครับ อันนี้ผมลองแล้วใช้ได้ปกตินะครับ สายไฟที่ผมแถมไปนะครับ ผมจะเอาไว้ที่รางถ่านนี้นะครับ แจ้งลูกค้าไว้นะฮะ แล้วก็มีสายไฟตรงรุ่นแถมให้เลยนะครับ ตัวนี้ เสาสภาพสวยนะฮะ เสาหุ้มด้วยพลาสติกนะฮะ ตัวนี้เป็นลายไม้นะฮะ พลาสติกลายไม้นะครับ สภาพสวยนะฮะ มีร่องรอยตามกาลเวลาหน่อยนะครับ วิทยุจะมีทีวีนะฮะ เลื่อนตรงนี้เลย แต่ที่ใช้บ้านเรามี เอ เอ็ม กับ เอฟ เอ็ม ตรงกลางนี้นะครับ เวลาจูนคลื่นติดนะ มันจะมีไฟขึ้นตรงนี้นะ ตรงเข็มเนี่ยนะฮะ จะติด
ตรงที่เดียวนะครับที่นำเข้ามาปลูกกัน
อันนี้เป็น volume นะฮะอันนี้เป็นพวกปรับอีคิวนะปรับฟังก์ชันเสียงนี่นะ
อ่าตอนตอนแรกน่าจะน่าจะเป็นที่เบตงครับแต่ตอนนี้ก็มีการกระจายไปกันเกือบทั่วประเทศแล้ว
อ๋
นี่ฮะ
ค่ะทีนี้
อ
นะฮะ
มาที่เริ่มต้นของคุณศักดิ์ศรีเองเริ่มต้น
ครับ เริ่มยังไงครับ
มาทำมาปลูกทุเรียนมูซังคิงได้ยังไงคะ
ถ้าเปิดมาทางขวาก็คือเป็นเสียงปกตินะฮะ นี่ฮะ
อ่าโดยเริ่มต้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นมาจากพ่อครับ
ไฟตรงเข็มจะติดนะครับ ก็มีตัว mark ขึ้นนะครับ
พ่อพ่อเป็นคนมาถามผมว่า
เวลาเราฟังตัวไหนบ่อยๆเราก็เลื่อนมา mark ได้เลยนะฮะ
ปลูกพันธุ์มูซังคิงไหมเพราะว่า
เพราะว่าเป็นล้านๆคนดูไม่ใจห้าขวบ
คือมีจรรยามารยาทที่ดี และก็สี่
นะฮะเดี๋ยวผมจะทดสอบระบบอัดนะ
บริโภคสิ่ง
จากวิทยุลงเทปนะครับ
ฮาลาล นะครับ นี่คือบริบทของคนที่จะขึ้นมาทำหน้าที่อะไรก็แล้วแต่
ใส่ม้วนอยู่นะครับ เทปนี่สายพานใหม่นะฮะ
ในองค์กรเล็กๆหรือในสังคมที่มันใหญ่ๆก็ต้องมีคุณสมบัติแบบนี้นะครับ
กอหน้ากอหลังได้ปกติทุกอย่างนะครับใช้งานเต็มระบบเลยนะครับ
เวลาเราพูดถึงเรื่องอามานะห์
หูฟังเสียบออกปกติ อันนี้ช่องเก็บหูฟังนะครับ
นะครับ สิ่งที่เป็นอามานะห์หรือความรับผิดชอบของของแต่ละคนเนี่ยมันจะต้องมองว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่
ช่องเก็บหูฟังนะครับ
แม้ว่า
หูหิ้วตรงนี้นี่ขึ้นถาวรนะฮะเลื่อนเก็บไม่ได้นะครับมันเป็นแบบแนวแนวมันอย่างนี้เลยนะครับ
งานอันนั้นอาจจะเป็นเรื่อง เล็กๆน้อยๆก็ตาม ต้องมองว่ามันเป็นเรื่องที่
แนวตั้งนะฮะฝั่งนี้เป็น tuner ฝั่งนี้เป็นไมค์
ยิ่งใหญ่สำหรับเรานะครับไม่ใช่มองว่ามองมันโอ้มันแค่เหมือน
นะฮะ เดี๋ยวลองฟังดูนะ
ต้องมองว่าเป็นเรื่องที่
นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะฮะจากวิทยุนะครับ
ยิ่งใหญ่ แม้ว่างานอันนั้นอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม ต้องมองว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรานะครับไม่ใช่มองว่ามอง
ชัดเจนนะฮะสายพาน ไม่หย่อนไม่ยานนะฮะ
มัน
ใช้งานเสียงใสๆเลยนะครับ ทดสอบฟังระบบเทปนะครับ เสียงใสนะฮะ จะมีฟังก์ชันก็คือตัวเนี้ยจะกดเป็น slow tape นะฮะ เสียงมันจะยืดนะฮะ ถ้ากดขึ้นจะปกติเลยนะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นลูกเล่นเสียงนะฮะ ต้องกดมาทางซ้ายก่อนนะครับ ปรับเสียง อี คิว นะฮะ ถ้ากดมาทางขวาก็เสียงปกตินะฮะ เสียงดีมากฮะตัวนี้ ใช้ไฟบ้านเรานะฮะสองร้อยยี่สิบโวลต์มีสายไฟตรงรุ่นแถมให้เลยนะครับ สินค้าผมใช้สายไฟจะไว้ข้างหลังรางถ่านนะ ใช้ถ่านได้พกพาได้นะครับ ตัวนี้ถ่านไฟฉายบ้านเราสี่ก้อนนะฮะ โอเคนะครับ จบการรีวิวขอบคุณครับ